สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในรายละเอียดเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับการบริหารงานบุคคลภาครัฐ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิเบิกค่าเช่าบ้านของข้าราชการนะครับ ที่เอ่ออาจจะดูซับซ้อนขึ้นมาหน่อย โดยเฉพาะในกรณีที่ใช้หลักฐานการผ่อนชำระค่าเช่าซื้อบ้านอยู่แล้ว แล้วต่อมาเนี่ยทางส่วนราชการเกิดจัดหาที่พักให้ได้ขึ้นมา เอ๊ะ แบบนี้จะตีความยังไง แล้วทางหน่วยงานควรจะปฏิบัติยังไง ให้มันถูกต้องตามหลักเกณฑ์จริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้คือเป็นเรื่องที่หน่วยงานต่างๆ เนี่ยควรจะทำความเข้าใจให้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เพื่อให้การดำเนินการเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของบุคลากรเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องไม่ผิดพลาด วันนี้เราก็จะมาลองดูกันค่ะ ผ่านกรณีศึกษาจริง ๆ ที่เคยเกิดขึ้น เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ว่าเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ หรือการสิ้นสุดลงของสิทธิ์เนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไง
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มกันที่หลักการพื้นฐานกันก่อนเลยไหมครับ ว่าจริง ๆ แล้วความตั้งใจเดิมของการมีสวัสดิการค่าเช่าบ้านเนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ หลักการสำคัญเลยนะคะก็คือต้องการช่วยเหลือข้าราชการที่เอ่อมีความจำเป็นต้องย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ในท้องที่อื่น ซึ่งในท้องที่นั้นเนี่ยเขายังไม่มีบ้านหรือที่พักอาศัยเป็นของตัวเอง และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ทางส่วนราชการหรือต้นสังกัดเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถจัดหาที่พักให้เขาได้ในตอนนั้น ก็เหมือนเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องที่พักที่มันเกิดขึ้นเพราะการต้องไปทำงานราชการนั่นแหละค่ะ
อ๋อครับเข้าใจแล้วแสดงว่าถ้าความจำเป็นตรงนั้นมันหมดไปแล้ว เช่น สมมุติว่าส่วนราชการหาบ้านพักให้ได้แล้ว สิทธิ์ในการเบิกค่าเช่าบ้านตรงนี้ มันก็น่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ สิทธิ์นี้จริงๆ แล้วมันไม่ใช่สิทธิ์ที่จะได้ไปเรื่อยๆ ตลอดจนเกษียณนะคะ แต่เป็นสิทธิ์ที่มีเงื่อนไข มันผูกอยู่กับสถานการณ์ความเดือดร้อนเรื่องที่พักอาศัยที่เกิดจากทางราชการเป็นเหตุโดยตรงเลย ถ้าเหตุนั้นมันหมดไปแล้วสิทธิ์มันก็ต้องสิ้นสุดลงตามหลักการนั้นค่ะ ซึ่งอันนี้มันรวมไปถึงกรณีที่ข้าราชการเลือกใช้สิทธิ์ แบบว่าเอานำหลักฐานผ่อนค่าเช่าซื้อบ้านมาเบิกแทนค่าเช่าปกติด้วยนะคะ คือการเบิกค่าเช่าซื้อเนี่ยมันก็เป็นแค่อีกทางเลือกหนึ่ง ภายใต้สิทธิ์หลักเรื่องค่าเช่าบ้านอีกทีหนึ่งค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือสิทธิ์ในการเบิกค่าเช่าซื้อ มันก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันกับค่าเช่าบ้านปกตินั่นเอง ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างเคสที่มันเกิดปัญหาขึ้นจริง ๆ กันหน่อยครับ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ มีกรณีของข้าราชการท่านหนึ่งนะคะ คือท่านโอนย้ายมาทำงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งอาตอนนั้นน่าจะประมาณปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตอนแรกที่ย้ายมาเนี่ยทางอบตเขายังไม่มีบ้านพักราชการว่างให้ท่านเข้าพักได้ ข้าราชการท่านนี้ก็เลยใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านตามปกติไปก่อนตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าสี่แปด
ครับ แล้วจุดที่ทำให้เรื่องมันเริ่มซับซ้อนขึ้นมานี่คืออะไรครับ
จุดเปลี่ยนก็คือต่อมาค่ะ ประมาณปีพศ สองพั พันห้าร้อยห้าสิบสอง ข้าราชการท่านนี้ไปทำเรื่องขอเปลี่ยน คือขอเปลี่ยนจากการเบิกค่าเช่าบ้านปกติ มาเป็นการใช้หลักฐานการผ่อนชำระค่าเช่าซื้อบ้านที่ท่านไปทำสัญญาซื้อไว้เอง เอาหลักฐานผ่อนเนี่ยมาเบิกจ่ายแทนค่าเช่าบ้าน ซึ่งทางอบตก็อนุมัติไปนะคะ เพราะระเบียบตอนนั้นก็เปิดให้ทำได้
อืม ดูเหมือนทุกอย่างก็ยังดำเนินไปตามขั้นตอนปกตินะครับ แล้วปัญหาจริง ๆ มันมาเกิดตอนไหนครับ
ปัญหามันมาเกิดในอีกประมาณ สอง ปีถัดมาค่ะ คือราวๆปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้นทางอบตเนี่ยเขาสามารถจัดหาบ้านพักของทางราชการได้แล้ว แล้วก็ได้ทำหนังสือแจ้งไปให้ข้าราชการท่านนี้ทราบ แจ้งให้ท่านเข้ามาพักอาศัยในบ้านพักราชการตามสิทธิ์ของท่านนะคะ
อ๋อ แต่เหมือนว่าข้าราชการท่านนั้นเขาจะปฏิเสธไม่ยอมย้ายเข้าใช่ไหมครับ เหมือนจะอ้างว่าตัวเองได้ใช้สิทธิ์เบิกค่าผ่อนบ้านไปแล้ว ก็เลยไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ท่านให้เหตุผลทำนองนั้นว่าได้ใช้สิทธิ์ผ่อนซื้อบ้านไปแล้วก่อนหน้านี้ ทางอบต.ก็เลยต้องมาพิจารณา แล้วสุดท้ายก็มีคำสั่งออกมาให้ข้าราชการท่านนี้งดเบิกค่าเช่าซื้อ คำสั่งลงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยให้เหตุผลว่าก็ทางอบต.ได้จัดที่พักให้ตามหน้าที่แล้ว เหตุแห่งความเดือดร้อนเดิมมันหมดไป เรื่องนี้ก็เลยนำไปสู่การโต้แย้งสิทธิ์กันตามมาค่ะมีการดำเนินการทางกฎหมายกันต่อ
เข้าใจสถานการณ์แล้วครับ คือฟังดูแล้วข้าราชการเองก็มีภาระผูกพันที่ต้องผ่อนบ้านต่อไปจริง ๆ นะครับ แล้วทีนี้แนวทางการพิจารณา หรือถ้ามีคำวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ย เขาให้น้ำหนักเรื่องภาระส่วนตัวนี้ เทียบกับหลักเกณฑ์ของทางราชการยังไงครับ
ค่ะ จุดที่ต้องกลับไปยึดเป็นหลักเลยก็คือต้องกลับไปที่ความตั้งใจเดิม หรือเจตนารมณ์ แล้วก็เงื่อนไขเริ่มต้นของการให้สิทธินี้ค่ะ หัวใจสำคัญของสวัสดิการค่าเช่าบ้านเนี่ยก็คือมันมีขึ้นเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เรื่องที่พักอาศัยที่ทางราชการจัดหาให้ได้เท่านั้น ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ทางราชการสามารถแก้ปัญหานั้นได้แล้ว คือสามารถจัดหาที่พักอาศัยให้ได้ตามหลักเกณฑ์ก็ต้องถือว่าเหตุแห่งความเดือดร้อนอันเนื่องมาจากทางราชการเป็นเหตุนั้นน่ะ มันได้สิ้นสุดลงไปแล้วค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าสิทธิพื้นฐานในการเบิกค่าเช่าบ้านจริง ๆ เนี่ย มันหมดไปแล้วนะ จุดที่ส่วนราชการบอกว่ามีบ้านพักให้แล้วนะ
ถูกต้องค่ะ และเนื่องจากว่าการใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าซื้อเนี่ย มันเป็นสิทธิ์ที่เอ่อเหมือนต่อยอดออกมาจากสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านพื้นฐานอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นพอสิทธิ์พื้นฐานมันสิ้นสุดลง เพราะเงื่อนไขสำคัญมันเปลี่ยนไปแล้ว สิทธิ์ในการนำหลักฐานค่าเช่าซื้อมาเบิกจ่าย มันก็เลยต้องสิ้นสุดลงตามไปด้วยค่ะ อันนี้เป็นหลักการเลย
อืม กระจ่างเลยครับเรื่องหลักการ แต่ก็อดคิดไม่ได้จริง ๆ ครับ ถึงภาระส่วนตัวที่ข้าราชการท่านนั้นก็ยังต้องผ่อนบ้านต่อไปอยู่นะครับ อันนี้ทางราชการมองยังไง
ประเด็นนี้จริงๆก็เป็นที่เข้าใจได้นะคะ เรื่องภาระส่วนตัว แต่ว่าในมุมของการตีความระเบียบหรือข้อกฎหมายของทางราชการเนี่ยภาระผูกพันส่วนตัวที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจไปทำสัญญาเช่าซื้อบ้านเอง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นภาระจริง ๆ ก็ตาม แต่เมื่อทางราชการได้ทำหน้าที่ของตัวเองแล้ว คือจัดหาที่พักอาศัยให้ตามสิทธิ์ ตามหน้าที่แล้วเนี่ยภาระในการผ่อนบ้านนั้นมันก็ไม่ถือว่าเป็นความเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยอันเนื่องมาจากทางราชการเป็นเหตุอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ส่วนราชการเขามีคำสั่งให้งดเบิกค่าเช่าซื้อ จึงถือว่าเป็นการดำเนินการที่มันสอดคล้องกับหลักเกณฑ์ แล้วก็ความตั้งใจเดิมของสวัสดิการนี้นะคะ
ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ สรุปง่ายๆก็คือ สิทธิ์ในการเบิกค่าเช่าบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเช่าอยู่จริง ๆ หรือว่าจะใช้หลักฐานการผ่อนค่าเช่าซื้อก็ตาม มันผูกโยงโดยตรงเลยกับเงื่อนไขที่ว่า ส่วนราชการยังไม่ได้จัดหาที่พักให้ พอเมื่อไหร่ก็ตามที่ส่วนราชการสามารถจัดหาที่พักให้ได้ตามเกณฑ์แล้ว สิทธิ์ในการเบิกค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไม่ว่ารูปแบบไหนก็ต้องระงับไป
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ เหตุผลหรือความจำเป็นที่ทางราชการต้องเข้ามาช่วยเหลือดูแลเรื่องที่พักอาศัยให้เนี่ย มันได้หมดสิ้นไปแล้ว เมื่อมีการจัดหาที่พักให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ทำให้เห็นภาพรวมเลยครับว่าจริง ๆ แล้วสิทธิประโยชน์หรือสวัสดิการบางอย่างของภาครัฐเนี่ยมันผูกติดอยู่กับเงื่อนไขหรือสถานการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นจริง ๆ อย่างที่คุณว่าเลยนะครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า หลักการที่ว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันควรจะคงอยู่ตราบเท่าที่เหตุผลหรือความจำเป็นตั้งต้น มันยังดำรงอยู่จริง ๆ หลักการแบบนี้เราอาจจะนำไปทบทวนหรือลองปรับใช้กับการพิจารณาสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือโครงการสนับสนุนอื่น ๆ ของภาครัฐได้อีกไหม โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่บริบทหรือเหตุผลของการให้การสนับสนุนแต่เดิมนั้น มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วตามเวลาหรือสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็น่าสนใจครับ